ดีครับ ช่องเครื่องมือดีๆนะครับ อ่าวันนี้ก็ มาแนะนำ เอาเป็นว่าเป็นการทดลองใช้ของผมดีกว่านะครับ การปลูกทุเรียน โดยใช้ระบบน้ำหยดนะครับ ก็มาดูกันว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับ ตั้งเวลายังไง ต้องมีอะไรบ้างรดน้ำเสริมไหม ครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะครับ ต้นนี้เลี้ยงมาด้วยระบบน้ำหยดตั้งแต่ ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็คือต้นประมาณเก้าสิบเซนนะครับ นะครับดูจนเดี๋ยวนี้โคน นะครับ เนี่ยดูรากรากรากอากาศ ตรงนี้ นะครับ โอ้รากใหญ่แล้วโคน ก็พอใช้ได้นะครับใบก็มีจุดเหลืองเพราะช่วงนี้ฝนตกเยอะเนาะ นี่เป็นระบบ รดน้ำอัตโนมัติ อย่างเดียวเลยนะครับตั้งแต่ปลูกเลย นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการเตรียมหลุมเนาะ นี่คือสำหรับผมอะนะที่นี่ก็จะเป็นดินดินภูเขานะครับออกแดงๆ ที่จังหวัดราชบุรีนะครับอำเภอจอมบึง มันเป็นรอยต่อระหว่าง โพธารามกับจอมบึงนะครับตำบลหนองกวาง ดิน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 เดี๋ยวผมให้ดูสีดินนะครับดินออกแดงๆเนี่ยครับจะเป็นอย่างนี้หมดเลยดิน อันนี้นะครับเนี่ยน้ำหยด นี่นะครับ มันปลูกไปเก้าต้นที่รอดคือสองต้นนะครับต้นนี้กับต้นนี้ หลักๆเลยนะครับที่ผมคิดว่ามันรอดเพราะว่า ผมเอาที่เจาะดินนะครับ ขุดแนวดิ่งปากกว้างประมาณหก หกนิ้วนะครับลึกลงไปประมาณหนึ่งเมตร ลึกลงจากผิวดินลงไปครับประมาณหนึ่งเมตร นี่ก็ระบบน้ำหยดเห็นไหมครับ โดยที่อันนี้เอ่อ สองต้นนี้ไม่ได้ตัดรากขดนะแต่ให้ดีตัดรากขดผมว่าน่าจะโตไวกว่านี้นะครับ นะครับลดด้วยตัวนี้ ตอนแรกก็ต้นเตี้ยก็จะใช้ไม้เตี้ยแล้วก็ค่อยค้ำให้มันสูงขึ้นแล้วก็ ตั้งค้ำใบนะครับค้ำต้น ที่นี่จะมีปัญหาเรื่องลมแรงนะครับลมจะแรงมาก มันเป็นช่องเขาพอดี ลมมันจะมาจากช่องเขาตรงนู้นนะครับนะ มาที่เห็นเนี่ย เห็นไหมครับช่องเขา น่ะช่องเขา นะครับจะเป็นเขาเลย ลมจะมาพอดีเลย ถ้าขึ้นที่สูงจะเห็นเขาสูงกว่านี้ เราขุดลึกลงไปหนึ่งเมตรนะครับน้ำก็จะไม่ท่วมขังนะ ลองก้นหลุมด้วย หินกากมะพร้าวแล้วก็ มีปุ๋ยบ้างครับ ปุ๋ยนิดหน่อยลงไปแล้วก็ ไตโคโดมา รดไตโคโดมาแล้วก็ เออไอ้ขาวๆนั่นอะไรนะ ไอ้ผงขาวๆเปลือกหอยอะครับปูนเปลือกหอยอะโรยไปรองก้นหลุม แล้วก็ถมสลับขึ้นมาจนแบบเหลืออยู่ประมาณหนึ่งฟุตก็ลงต้น รากกระเทินดีนะครับทำแบบนี้ แล้วต่อไปก็ อันนี้น่าจะรอดแล้วสองต้นเนี้ย จากเก้าต้นนะครับ และอันนี้ก็คือเป็นการทดลองอันต่อไปนะเดี๋ยวให้ดู นี่ครับ โหอันนี้น่าจะแมลงกินนะครับ ที่ยิ่งกว่าระบบน้ำระบบเอ้ยระบบปุ๋ยก็คือแมลงนะครับที่นี่แมลงจะเยอะ พอรอบต้นเนี่ยเป็นไร่อ้อยแล้วก็มีสวนทุเรียนซึ่งเขา ไล่มาครับ ไล่แมลงมา มันก็มาลงที่สวนเราเนาะเราก็จำเป็นต้องใช้ อันนี้คือเพาะเมล็ดจากเมล็ดที่กินนะครับแล้วก็เพาะต้นกล้าแล้วก็ลองปลูกดู ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า อันนี้ก็จะลด จะลดประจำก็คือตอนนี้หน้าฝนก็จะลดบ่อยหน่อยนะครับไตโคโดมา ลาดโคน เกือบทุกอาทิตย์นะครับบางทีก็อาทิตย์เว้นอาทิตย์ นี่ขนาดรดประจำใบยังมีจุดเลยนะครับ แล้วก็ กำจัดแมลงด้วย มิวมิวเบทานิก ชีวภาพนะครับไล่แมลงอันนี้พ่นบ่อยครับทุกอาทิตย์ ต้องพ่นทุกอาทิตย์เลยไม่งั้นยอดหายหมดครับ แมลงซัดหมดแมลงตัว ปีกแข็งสีแดงๆจุดเหลือง น่าจะใช่จุดแดงหรือจุดเหลืองนี่แหละครับตัวนั้นอะตัวกินเลย อืม ก็ก่อนปลูกก็ลองขุดกันลงไปสักหนึ่งเมตรนะครับเจาะดินลงไปเป็นแนวตรงเลยเพื่อไม่ให้น้ำท่วมขังให้ไหลลงไปข้างล่างเนาะ ถ้าให้ดีก็ตัดรากขด แล้วก็ใช้ระบบน้ำหยดนะครับ นะครับหัวแบบนี้ ลดจากด้านบนเลยนะครับ เราจะลดสามวันครั้ง แล้วก็จะมีสองวันครั้งหนึ่งครั้งนะครับระบบน้ำหยดเนี่ย ก็ตั้งเวลา ลดตอนเช้าวันละหนึ่งเอ้ยลดตอนเช้าอย่างเดียวนะครับเย็นไม่ได้ลด แต่ถ้าเกิด ได้แรงมากๆก็จะมีหัวเสริมครับอย่างนี้ เอาไปปักรดให้ทั่ว อ่าหัวเสริม เผื่อมันจะแห้งเกินไป นะครับ ต้นนี้ก็น่าจะรอดแล้ว ต้นนี้ก็ได้แล้วนะครับ โคนใหญ่แล้ว รากเดินแล้ว ว่าโอเคเลย แล้วก็ปลูกสับกันไปนะครับ ปลูกผสมกับต้นอื่น แล้วก็มีแบบที่รองเมล็ดอยู่ หลายต้นอยู่ครับ ก็สำหรับผมใช้ได้นะครับ ระบบน้ำหยดกับทุเรียน เดี๋ยวตอนโตก็ว่ากันไปนะครับ ว่าจะเอายังไง ตอนโตผมก็คงจะใช้น้ำหยด แต่ก็จะลดน้ำเสริมให้มากขึ้น ผมว่าก็น่าจะไปได้อยู่นะครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ